สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาตกปลาช่อนกันที่ ขังจิ้นนะครับ มันจะเป็นอ่างเก็บน้ำแบบ ไม่ใหญ่มากเล็กๆบ่อนี้มีแต่ปลาช่อนล้วนๆครับ ไปติดตามกันว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ไปครับ
ชุดอุปกรณ์
ชุดอุปกรณ์เราก็คือ คัน สตีท
เลซี่ดีไซน์
เรสซิ่งดีไซน์
อ๋อ
กับลอกสตีท ปี 2021 นะครับ โอเค ไปดูกัน กิฟฟัตเทค เปลี่ยนง่าย เร็ว ทันใจ
แข็งแรง
แข็งแรง งัดไปเถอะครับ ไม่มีง้าง
มันได้ตั้งกี่โลไม่รู้50กว่าอ่ะ เอ้ย28 โล
28 โลตัวเล็กๆอ่ะโอเค อย่างแจ่ม ไปกันครับ ลุย ดูสภาพไม้ น่าจะมีตัวอยู่นะครับ แต่ว่า ลม เดี๋ยวเราลองตีอีกสักพักหนึ่ง ถ้าไม่ work แล้วก็ ย้ายใหม่กันครับ จะใช้เป็นออนแอนนะครับ มันมีกระจับบางๆขึ้นริมๆ แต่ก่อนมีตัวเยอะครับแถวนี้ ปลาช่อนล้วนๆ
ว่าแล้วว่าแบบมันจะเอาก่อน
ปลาช่อนครับปลาช่อนตัวนี้ นี่กะว่าเอากระเด็นขึ้นฝั่งเลยเนี่ยวัดอะ <laughs> กะว่าเอากระเด็นขึ้นฝั่งเลยอะขยับเห็นตัวเลย
ขึ้นจริงๆอ่ะ โดนไหม
ไม่กัดโดนอยู่แต่ว่าไม่นี่ มันคลายก่อนไง
ตรงไหนวะ
เฮ้ย เอาอันนี้ก็จะกัด
ตรงไหนพี่หรอ ตรงไหน
เนี่ยตรงมุมเนี่ย เมื่อกี้นี่เนี่ย
เทียน
ครับ
ส่งกันเลยทีเดียว
ต้องส่งไม่ต้องส่งอย่าบาก้าออกเลยต้องมาต้องมา ต้องมา ต้องมา ใส่โหด เฮ้ย
หักเป็นหักครับหักเป็นหักครับหักเป็นหักครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เบซอนกลัวอยู่แล้ว ท่อน
นี่
ว้าว
ใส่นี้ครับเรางัดเลยครับ
มี 2 โล มี2 โลครับเพื่อน
ใส่นี้ลงงัดเลย
กัดไม่ตรงอ่ะ
ไม่ต้องห่วงไอ้เนี้ย ไอ้
อุ้ย
ไม่ต้องห่วง
ตึกครับเพื่อน
สุดยอดบาก้า
จ้าว
จิบฟัตเทคฝากไว้ด้วย
ถ่ายรูปไหมครับ
เป็นไงครับเหนียวไหมครับ
ฝรั่งก็กินเลย
เนี่ย โอเคครับ สายแบ็กกิต โคตรเหนียวบอกเลย งัดชิบหายไปวอด ใส่โตๆ2 โลงัดบินครับ ยังโหดอะสุดยอดครับโอเค โอเคครับถึงปลด ไม่ได้ส่งเลยครับบาก้าครับ
เขาปากล่างเลยสัส
โอ้โหโคตรแข็งครับ
โคตรแข็ง <laughs> ปากล่างแม่ง
วางก่อนวางก่อน หนัก มันมีเจ้าของแล้วปลาตัวเนี้ย อีกกัดอีกตีไปทำไมไม่โดนวะ
มันตั้งหลักอยู่ มันชาร์จพลังอยู่
หมุน
แน่
เหี้ย แบบนี้ก็ยับดีครับพุ่งรู ปากเป็นรูเลย กระชากเลย โอเคครับบาก้าครับ ไม่โดนให้มันรู้ไป กัดดังซะขนาดนี้ ปล่อยไหนล่ะเรา
อยู่ไกลน้ำจัง
ลงไม่ได้เนี่ย
ขายแม่งเลยไหม
ขายแค่
ลุง มา20,000เอาจริง ท่านยังอยู่นะ ตอนนี้ค่าน้ำมัน
พอได้ค่าน้ำมัน เขาจะกล้าซื้ออยู่ตั้ง20,000
ตังคนละหมื่น ตัวอย่างใหญ่
โอเคปล่อยกันเลยครับ โอเค ฝากโอ้ย คอหักไหมล่ะ โอเคฝากติดตามผลงานด้วยครับ ช่องใหม่น้องใหม่ <laughs> จะมีทำคลิปมันๆให้ดูกันเรื่อยๆครับผม โอเคปล่อยกันเลย ปลาบิน ปลา บิน
ตายตอนเนี้ยไอ้เหี้ย ตายจริงนะ
ไม่ตายหรอก
ท้องแตก ตายหา
โอเคติดตามตัวต่อไป
ไปไม่เป็นเลยนิ่งติ๊ก
ถ่ายหน้าอยู่ พีทโดน ไซโลปลาย โอ้โหสวยโอ้ยคัน
สวยสวย
ไซสวยมาก
นึกว่าจะไม่ขึ้นนะ
ยกโชว์ยกโชว์ กัดอะไรเนี่ย
บาก้า
บากกา
เต็ม
ไซส์สวยๆเลย
สวยครับ
กำลังมันไซส์นี้
โอเคครับผมตามตัวต่อไป
โอเคครับเพื่อนๆปล่อยมันเลยปลาบินไปเลย
บิน บิน
นี่ต้องลงแบบนี้
เอาหนึ่งตัวนึง
โอ้
ไอตัวนี้ตามันปูดตาปูด
เอ้ามันเป็นไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ดึงขึ้นมาหรือเปล่า
นี่
มันตาปูด
นี่ก็ใหญ่เหมือนกันบาก้าเหมือนกันเหรอ
บาก้าล้วน
ๆไปเขียว
ไป
หัวลงเห็นไหม
แขว
พุ่งเหลาลงไปอย่างเงี้ยถึงจะไม่ตาย โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามช่องจิราโปรฟิชชิ่งแจ๋ว
เปลี่ยนสี สีส้ม นะครับบาก้าสีส้ม แล้วก็ต่อสายหน้ามา โอเคชมกัน เราตีข้ามฝั่งไปเลย โอ้ยติด อะไรเนี่ย แล้วก็เคาะเคาะเคาะมาช้าๆครับ ถ้ามีตัวกัดไม่ยากนะครับปลาช่อน นี่แพหนึ่งเดี๋ยวตีแพนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง มันมีตัว
เป็นไงพี่งัดมาไหมปลา
มา
มาที่เจ้าบอกแล้ว
ตัวใหญ่เกือบเท่าตัวนี้หรือเปล่าเท่ากันนี้
บอกแล้ว มาที่เจ้า
เป็นรอยลากมาอยู่เนี่ย
แต่ว่าคันจะไม่ไหวค่อยไหวแค่นั้นแหละ
คันมัน
มาตอนมันมา
เออ
หญ้าใหญ่
นั่นแหละ มันเป็นคัน
มันงัดปลาไม่ลอย
ไม่ตัวมันใหญ่มันหนักนะ งัดก็ไม่มาปลายอ่อน
กระเด็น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  เอ็ง ออกแล้วอย่าห้าวไอ้น้องกระเด็น
ส่งอะครับ
แหมคันหลุดมือไปเลยอ่ะ ไอ้ โอ้ดูตัวนี่
เท่ากันนี่แหละ
เท่ากันที่ไหนเรา
เท่ากันจริง
คนละไซส์เลยไอ้นั่นโคตรเล็กเลยนะ
พี่ลาเห็นแต่ตูดมันเฉย
ไม่ ไอ้ตัวนี้
งัดกระเด็นนะไอ้สัส งัดกระเด็นขึ้นกันเหรอ เป็นไหน สวนกลับไปนู่นเลยเด่นไหมล่ะ
โอ้
แม่งวัดโคตรโหดอ่ะ เนี่ยก็รุ่นนี้ตัว
มันเล็กกว่านี้เยอะเลยอ่ะแม่งใจโหดใจมันได้จริงๆอ่ะ ตัวเล็กนิดเดียวแม่งกัดเฉยไป
ที่เราเห็นแต่ตัวมันเล็กอ่ะอีกดูอยู่นี่ใหญ่อยู่
อ้าวหาย
เอาเฮ้ย เอาเก็บไหมเก็บไหม ขึ้นมาพร้อมปลาแต่ขึ้นมาปลาหาย
ปลาหาย
แม่งวิ่งตามเป็นปลาแบสเลยสัตว์
แหมอีส้มนี่มันเด็ดจริงๆ
เนี่ยพวกก็จะซื้อแต่สีส้มไม่บาท
<laughs> มันเด็ดจริงๆเลย
ไปยอมันนะ
เดี๋ยวหาตัวก่อน
โอ้แม่งวิ่งมาจากกลางน้ำโล่งๆเลยสัตว์เอาจับ ปากชีกไปแล้วมั้ง กระโดดวัดเลยกล้าบินแบบพี่ล้อเลยอะ แม่งเด้งตึกเลย เจ็บหนักอะบอกเลย
เจอแล้วครับเจอแล้ว
ใช่ไหม
เจอแล้วครับ ปลาบินนะเคยเห็นไหม นี่ ไง เล็กกว่านี้เยอะตัวนั้นน่ะ
ไม่มีใครเชื่อทำไมไม่มีใครเชื่อ
<laughs> ก็เห็นกันอยู่
ยืนดูอยู่นี่ ที่เราเห็นแต่ปลายหางมันเนาะ
อันนี้ใส่ถังใส่ถัง
อ่ะ
ตัวนี้
เออนี่ไปซ้ายเนี่ย
ใส่ถังมาเอาเป๊ะซะก็เป๊ะซะ
เฮ้ย ดูลายดิ ขึ้นลายฮะ
ใส่ก็บอกเอาใหม่
ปลากำลังไข่นะเนี่ย เนี่ย
คู่เลยเมื่อกี้เนี่ยคู่มันเลย
ปล่อยซะตัวนี้
เนี่ยมันปล่อย
ไป คู่มันเลยตัวโดนอ่ะถึงได้บอกว่าตัวเท่ากันเนี่ย
โอเค ปล่อย
ไม่มีใครเชื่อ
เฮ้ยปล่อยนี่
เฮ้ยมันจุก
เดี๋ยวมันจะไข่แตก
อ๋อ
พูดชิบหายสายหัว
อย่าเดินลงมา
ปลาบินเนาะ
ปลาบินอ่ะ
ปล่อยเดี๋ยวมันก็ลงไปเลย
งัดขึ้นมายังเที่ยวไป ปลาลอยเลย
โอ้ยเหี้ยมันจับเลย
คู่มันเลยตัวเมื่อกี้เนี่ย
โอเคไปเลย ไป
เราไม่เชื่อ
สายช็อคมาใหม่ รีโวโอ้โหโดนเลยครับ รีโว โดนเลย แพ็คคู่ครับเป็นไงครับแพ็คคู่ครับ แพ็คคู่ครับ กำลังจะโฆษณาช็อกเลย โอ้โหเอาเลยอะ
ไม่ขึ้นอีกแล้ว เจอแต่ตัวใหญ่
เจอตัวบุ้มๆครับ โอ้โห เนี่ยฮะ ช็อก โหดเลย งัดควายเลยครับ มาเซีย รีโว
รีโว
โอ้โห
เป็นไง
ใสใหญ่ กัดบาก้าครับล้วนๆอ่ะ
โดนของจริงบาก้าฟ้าครับ
โอ้โห
เต็มลำ
ออก น้ำบ้าเลย
โดนจนได้ หักคู่
ใส เหนียวๆครับแบ็กกิตต้องมา
ใส่แบ็กกิ้งครับ ช็อกรีโวเหยื่อบาก้านี่
อุ้ย
ตาย
ตาย
โอ้โหตาย
แพ็คคู่
ไม่
ไซส์ตัวแรกที่พี่ได้เลย
สัตว์ โดนสักทีแม่เย็ดต้องพักมันแป๊บ
ต้องพัก เนี่ยแถวนี้มีแต่ไซส์นี้เลยเนี่ย กัดอะ
เพชร ตัวยังใหญ่เลย อ่ะรูปมานี่
กัดอยู่นี่ตัวหนึ่ง ลอยฟวบไปอย่างนี้เลย เห็นตัว
ไปแล้ววะ จะกัดไป ลอยชิวๆ
นั่น
กันนะ
นี่ต้องอยู่อย่างนี้ดิทำไม
ขาดปะ
มันอยู่งี้ดิ มันอยู่นี่ มันอยู่งี้ สายโหดเขางัดกัน เจอแบบนี้เหรอถึงจะอยู่ แม่ อยู่ยากนักนะ ยากนักใช่ไหม ยากนักหรอ แล้วอย่าให้พี่โหดน้อง ให้พี่โหด อย่าให้พี่โหดน้อง ไอ้ มาอีกแล้ว โอ้โห กระโดดกัดอย่างกับกบ <laughs> ยังโหด โอ้โหไซส์ดูครับดำเมี่ยมเลย สุดยอด โอ้อัดเวียโหดเลย
ลมมัน
โอเค
กัดยากนิดนึง
เอาไว้ก่อนครับ ปลดเหยื่อกัน พุ่งเหลาครับปลาพุ่งเหลา โอเคปล่อยเลยเลย
ไป
จ้ว จ้ว
โอเค
สุดยอดบาก้า กัดครับไม่โดน ตามอีกกัดอีกแล้วครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ท่างัดก็โอ้โหสุดยอด <laughs> อัดเลยครับ มาแล้วครับปลาโหดมากครับที่นี่ ซ้ำตลอด
ขึ้น
เหนื่อยไหมล่ะครับ
เดี๋ยวลงไปเอาก่อน อ่ะ
ทีมงาน สายโหด ระวังขานะอย่าดึงนะ ฮะ อ้าว ขาจริงดิ สรุปผลวันนี้คือ ได้กันหลายตัวพอสมควรนะครับ น้อง EQ ก็โดนไซส์ใหญ่ๆกันไปน่าจะ เกือบ3 โลได้นะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นบาก้าล้วนๆเลยนะฮะ มีหลุดมีขาด เยอะแยะนะครับ คลองนี้เหมือน คลองธรรมชาติซิ่งๆเลยครับยังเหมือนยังไม่เคยมี คนมาตีนะครับ กัดดีมากครับกัดแรงโดด กัดเหมือน กบเลยก็มีครับโดดพุ่งมากัดนะครับ เหมือนกบเลย แต่มีแต่ตัวใหญ่ๆครับปลาครับไซส์ใหญ่มาก ยังไงวันนี้ ก็คงต้องพอก่อนนะครับ เพราะมันเย็นแล้ว ยังไงก็ฝาก นะช่วยติดตามผลงานนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ใหม่ๆคลิปมันๆให้ชม กันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ